14 บาทมา รอบนี้แหละ free game เข้าแน่นอน รอบนี้ free game เข้าแน่นอนอุ้ย free game เข้าจริงๆด้วยแม่จ๋าบวกมา134 บาทมาลุ้น free game กันดีกว่า โอ้โห วันนี้มือจะหมานไหมมือจะหมานไหมเอาตัวคูณดีกว่า แต่รอบได้อยู่ขอตัวคูณแล้วกันแม่ เออมา คูณ10แล้วแม่จ๋า
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยอาแปะกันนะคะเนื่องจากว่า ไม่มีเหตุผลค่ะอยากเล่นอาแปะเฉยๆอยากไปเล่นตอนที่ free game เข้าไปหมุนเสี่ยงดวงเฉยๆแค่นั้นเลยแม่เอาวันนี้จัดทุนมาที่เดี๋ยวเท่าไหร่แล้วจัดทุนมาที่1,810 บาทนะจ๊ะพี่จ๋ามาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปใส่ bet 10 บาทกันต่อเลยดีกว่ากันก่อนเลยนะพี่จ๋าคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ FC น้องมิวมิวเท่านั้นนะคะคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแม่จ๋าแม่จ๋าแม่เจ๋อ ปะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้มาลุ้นกันสิจะมี free game เข้าหรือเปล่าพี่จ๋าอยากเล่นอาแปะเพราะว่าอยากเข้า free game เฉยๆได้นี่เฉยๆได้นี่มาลุ้น free game วันนี้ขอให้ free game เข้าน้องมิวมิวแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋ามา หรือว่าวันนี้ไม่ค่อยจะแตกหรือยังไง <laughs> วันนี้ไม่ค่อยจะแตกหรือยังไงมายังเป็น bet 10 บาทอยู่30 รอบนะคะ auto แล้วก็เทอร์โบกันเหมือนเดิมเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า อาแปะจะใจดีกับเราไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าเงียบเหงาอาการอยู่เหมือนเดิมนะเงียบเหงาอาการอยู่เหมือนกันนะพี่จ๋าสำหรับอาแปะของเรานะคะมา bet 10 บาทอีก26 รอบที่เหลือนะคะโอ้ยขออภัยลิ้นพันกันจริงๆนะคะมีเกมอะไรใหม่ๆมาแนะนำน้องมิวมิวกันได้นะคะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูให้ชมนะคะขอกันเข้ามาได้เลยทุกเกมเลยนะจ๊ะพี่จ๋า จะได้มีเกมใหม่ๆเผื่อมีเกมอะไรในดวงใจอยากจะดูอยากจะชมอยากจะเห็นลักษณะเกมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วอยากได้กิจกรรมอะไรสามารถคอมเมนต์บอกน้องมิวมิวได้นะจ๊ะเดี๋ยวจัดให้นะโอ้โหทำไมวันนี้อาแปะเงียบเหงาเอาการมากแม่จ๋าอาแปะเงียบเหงาเอาการมากเลยวันนี้ ให้ตายเถอะ อาแปะของเราว่ายังไงสงสัยอารมณ์ไม่ดีหรอหรือว่ายังไง อาแปะของเราสงสัยอารมณ์ไม่ดีพี่จ๋าเงียบเลย มา bet 10 บาทเหลือ3รอบที่เหลือพี่จ๋าเดี๋ยวจะขยับเป็น bet 20 บาทกันต่อเลยนะคะสำหรับอาแปะของเราแม่จ๋า เมื่อวานได้ดูคลิปของน้องหรือยังไปเล่นเพลารักมาพี่จ๋าบวกกันฉ่ำๆเลยเคยเล่นกันหรือเปล่านะรู้สึกว่าแปลกหน้าแปลกตาเหลือเกินนะคะสำหรับเพลารักของเรานะพี่ๆนะโอ้โหวันนี้ free game ไม่เข้าเลยตัวแตกก็ไม่ค่อยลงนะพี่จ๋าตัวแพงก็ไม่ค่อยลงเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับอาแปะของเราโอ้โหเงียบเหงาเหลือเกินนะแม่นะปะ รู้สึกว่าจะเงียบเหงาเหลือเกินเนอะอาแปะ อาจารย์ที่รักของเราเอง โอ้โหอาแปะแตกมาทีละ1 บาทแม่อาแปะแตกทีละ1 บาทไม่ไหวไหม ไม่ไหวเนาะไว้ยังไงต่อไปกันต่อสำหรับ bet 20 บาทของเรานะพี่จ๋า สำหรับ bet 20 บาทของเราแม่ เงียบเลยใช่ไหมเงียบเลยจ้ะเงียบเลยจ้ะ เหลือ900แม่จ๋าหายไป 1,000 บาทเริ่มมายัง เริ่มมายังสัญลักษณ์ Y มาดอกนี้24 บาทค่ะ มาอีกสัญลักษณ์ Y ดอกนี้ไว้ยังไงโอ้โห free game มาวันนี้ขอให้ free game เข้า free game เข้าไหมยังไม่เข้าบวกมา74 บาทมา รอบนี้แหละ free game เข้าแน่นอนรอบนี้ free game เข้าแน่นอนอุ้ย free game เข้าจริงๆด้วยแม่จ๋าบวกมา134 บาทมาลุ้น free game กันดีกว่าโอ้โหวันนี้มือจะหมานไหม มือจะหมานไหมเอาตัวคูณดีกว่า8 รอบได้อยู่ขอตัวคูณแล้วกันแม่มา คูณ10แล้วแม่จ๋าไปกันต่อมาอีก1 รอบแล้วกันนะคะขอตัวคูณอีกดอกนี้คูณ12นะแม่นะคูณ12นะแม่นะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นยังไงตัวคูณค้างเหรอ ไปเริ่มเกมเลย เอาแม่ตัวคูณค้างค่ะงงมาก โอ้โหพอเข้าตัวคูณก็มีปัญหาอีกเนาะพอเข้าตัวคูณก็มีปัญหาอีกเนาะแม่ตัวคูณค้างจ้ะช่ำๆมา ช่ำๆให้มันได้อย่างนี้แหละ โอ้โหตัวคูณค้างแม่เอ้ย โอ้โหพอเข้าตัวคูณก็ค้าง จริงๆเลยเน็ตไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เลิศมากเลิศมากตัวคูณค้าง1แมตช์แม่จ๋า โอ้โหวันนี้ไม่ไหว วันนี้เอาไงดีจะหยุดไหม มีวี่แววว่าจะหยุดหรือไม่ ตัวคูณค้างพี่ โอ้โหอะไรแหวอะไรแหวตัวคูณค้างได้เยี่ยงไรปัญหา108จริงๆเลยอะ ช่างมาเถอะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวกันด้วยพี่จ๋าน่าสงสารจังนะสงสัยเน็ตน้องไม่ดีนะพี่จ๋าลุ้นเข้า free game free game เข้าปุ๊บค้างปั๊บสวยงามตามท้องเรื่องนะ โอ้โห โอ้โหก็คือไปเลยจบ ไปเลยจบตัวคูณค้างแม่ไม่หายด้วยอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะแม่จ๋าไว้ มาเล่นอาแปะใหม่แล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะแม่ ยังไม่หายจริงๆเหรอ โห free game เข้าแต่ค้างไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะคะไว้โอกาสหน้ามาเล่นอาแปะใหม่แล้วกันนะแม่นะเสียดายจังเสียดายอยู่นะนี่ เอาวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแม่จ๋า ไป